ฮัลโหลทักทายจ้า ทักทายตอนแรกๆ โอ้ยลงคลิปมัน
Nu er jeg, nu er jeg også med jo.
เลย
Det er jo fint.
ทักทายจ้า ที่รักมาดูสปีซะ
Mm.
อันเขาเอิ้นเขาอีหยังนออันย่ำ
Hvem ved, hvad det her, hvad det her er for en ret?
แม่ที่คนหนูเลย
Hvad er det for noget?
เขาเนี่ย เขาอีหยัง เนาะเขาเอิ้น
Du må gerne køre derhen og sige, det, det er noget, det er noget med juleaften. Prøv at sige det.
เออรักริสลามังเขา เอิ้นริสลามัง
Ja, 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 risalamande, det er, det er om, om natten.
เขาบอกมันแซ่บนี่ ริสลามังคือข้าวเปียก มันเป็นแบบกินหนาคริสต์มาสใกล้จะถึงแล้ว
Nej.
มันมีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตพ่อใหญ่ก็เลยไปซื้อมาบัดนี้ก็จะเอาน้ำซอสแดงๆอันอันเชอรี่ราดในเวลานั้น แต่ว่ามันบ่ทันออกตลาดกำลังออกตลาดพอแต่หนาวปุ๊บเขาเอามาขายปั๊บเลยพ่อใหญ่นี่ฟ้าวซื้อเลยเอาก็บ่ได้ใส่หมวกน้องตั้งหมวกไว้ก่อนก็ถอดหมวกเนี่ย
Ja. Kan jeg lige få en lille bid så?
เฮ็ดกับคงกับข้าวแล้วแล้วอันนั่ง โอเคเบิ่งเขาเอิ้นหยังวะผู้ใดเคยกินแน่คนอยู่เดนมาร์กอาจจะรู้จักจ้าเห็นบ่แบบนี้
Mm. Altid til jul.
อืมมันเป็นข้าวแต่เขาก็ใส่อัน
Mm.
อ๋อใส่หยังเนาะเขาใส่หยังเนาะเอ้ยเขาบ่รู้ดอกพี่น้องหยังเขาเฮ็ดให้กินก็กินไปโลด แต่บ่ได้เฮ็ดดอกว่า
Skal du have en? Nej, vel, du har fået nok, ikke også?
อันนี้ซื้อจากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะ
Har du fået nok nok?
เดี๋ยวหาก่อนเนาะ
Ja.
โอเค ทักทาย ทักทายคนเก่าคนเดิมจ้า คนเก่าคนเดิมสิว่าใส่ชุดดำบ่ได้ชุดดำนะพี่น้องเอ้ยชุดทำงานนี่นี่ มาจากทำงานแล้วกันนั่นเลยเด้อคนเก่าคนเดิม เพิ่มความมั่นใจคือเก่า
Det var dejligt.
เพิ่มความมั่นใจคือเก่าพี่น้อง อาจจะไร้สาระนิดๆเด้อเพราะว่าอันอันหนานี่มันมืดแล้วทุ่มสองทุ่มก็มืดแล้วค่ะหนาหนาร้อนหนาฮ้อนทุ่มสองทุ่มสามทุ่มก็ยังบ่ทันมืด
Mm.
โอเคได้อจ้า
Ja, det er det godt alle sammen.
กระสั้นแค่นี้กะคลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้แหละจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ.